สวัสดีค่ะอ้อยรักเกษตรนะคะวันนี้อ้อยจะพาทุกคนมาชมต้นทุเรียนที่เราลงปลูกไปเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะมาปลูกให้กับลูกค้า แล้วก็วันนี้นะคะอ้อยมาเปิดน้ำแทนพี่ชายปกติคือพี่ชายจะเป็นคนดูแลในสวนของลูกค้าอ้อยก็จะดูแลที่แปลงซึ่งอยู่ห่างกันสักประมาณสองกิโลค่ะไม่ไกลกัน แล้วก็ทีมของอ้อยนะคะรับ consult หรือรับเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้า คนที่หรือสวนไหนที่แบบปลูกไปแล้วแต่ว่าคือมีต้นอาการต้นมีปัญหาต้นโทรมไม่มีความรู้ในการปลูกหรือแม้แต่จะลงปลูกใหม่เราก็ให้คำปรึกษาทั้งหมดนะคะ ในทีมเรามีทั้งหมดแปดคน มีพี่ชายสามคนพี่สาวอีกสี่คนแล้วก็อ้อยเป็นน้องสุดท้องนะคะอายุน้อยที่สุดสามสิบเจ็ดไม่น้อยนะ <laughs> แต่ก็น้อยที่สุดน้อยกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ทีมของเราเนี่ยค่ะตั้งใจมาส่งเสริมให้ในโซนอีสานปลูกทุเรียนได้สำเร็จนะคะ ทุกคำถามของท่านเรามีให้ทุกคำตอบเลย ใครสนใจนะที่จะปลูกทุเรียนขอคำแนะนำคำปรึกษาเราให้ได้หมดเลย ทุกช่องทางที่เจอเราทั้งเพจเอที่ว่าพันไม้น้ำพันไม้นีนนพันไม้หรือไม่แม้แต่อ้อยรักเกษตรนะคะทุกช่องทางสามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เราปลูกไปแล้วเนาะนี่ค่ะ เป็นต้นราคาเจ็ดร้อยห้าสิบปลูกไปเมื่อประมาณสี่วันที่แล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย ใบนี่ตั้งดีมากเลยค่ะ ระบบน้ำดูนะคะระบบน้ำเป็นระบบมินิสปริงเกอร์แบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจจะปลูกทุเรียนขอคำแนะนำให้คำปรึกษา เรายินดีมากๆเลยนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปดได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอ้อยเนาะ สวัสดีค่ะ